บัดนี้นะครับผมจะมาบอกประวัติ Nahida นะครับว่า พี่อยู่กับมันมากี่ปีแล้วนะครับ ผมอยู่กับมันมาประมาณตั้งแต่ตอนแบบยังไม่เกิดอะ Nahida ยังไม่เกิดออกมาในเกมชินนะครับแบบเพิ่งจะเป็นโมเดลอะผม ผมรู้จักนางตั้งแต่ตอนที่เป็นโมเดล แล้วผมก็ รักมันมาตั้งแต่โมเดลแล้วนะครับ ก็คือไปขอสู่ขอตั้งแต่โมเดลตอนตัวน้องยังไม่ออกมาเลยนะ แล้วผมก็รู้จักนางแล้วก็บอกเพื่อนว่าอยากจะได้พอมันเข้าตู้มาผมก็กดมาใช่ปะล่ะ แล้วคราวเนี้ย ไอ้เพื่อนอ่ะ มันท้าผมว่า เออ พี่มันก็ทำเลยสิ นี่ไง กูก็ทำซะเลยดิ มันเลยกลายเป็น Nahida แล้วมันก็กลายเป็นทุกวันนี้ของผมนะครับ ก็คือว่ามีกินอยู่มีใช้เพราะ Nahida นะครับ ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกนะครับ ผมฟังเอาสนุกสนุกก็คือนี่คือประวัติของผมนะครับ ว่าผมรัก Nahida ขนาดนี้ แล้วเธอ จะรักผมขนาดไหน ครับก็ ราตรีสวัสดิ์ครับ ขออนุญาตกิน Nahida แล้ว